มาพี่น้องมากินมะม่วง กิน กิน <laughs> ถ้าจะกินให้อร่อย ต้องกินกับต้นอย่างนี้ครับ อันนี้ อันนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านต่างจังหวัด เจ้าของบ้านไม่อยู่ เจ้าของบ้านลักบักม่วงกินได้ เจ้าเจ้าของบ้านไม่อยู่ เข้ามาขโมย
หืม ฝานค่าต้นเลย
กินให้มันพิสดารเด้
เจือ
มึงตายมึงกู มึงคัก
แขนค่าต้นเลย
เนี่ย มีแจ่วมา เตรียมมาครับ มีมีดมา นี่กินมะม่วงให้อร่อยต้องกินแบบนี้ครับ กินขาต้น กินกับมะม่วงต้นนี้เป็นมะม่วงมันครับ ถึงไม่ใส่พริกก็อร่อย กินบ่มะม่วงกินบ่ จื้อบ่กิน ว่าผมจะกินหมดลูกนะ อร่อย <laughs> แบบ
ขโมยวะ
มะม่วง
ขโมยวะ
ขโมย เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ ฮะ เอาไหม
ไล่สด
เอาวะ
ไล่สด
หืม
ไล่สด
ไลฟ์สดครับไปดูนะ ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว YouTube
อะไรนะท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
YouTube กดติดตามเลย กดติดตามไว้กดติดตามไว้
ท่องเที่ยวทั่วไทย
พาเที่ยว
เจ้าของบ้านมา
<laughs> อืออืออือ
อยากกินเหรอ
แซ่บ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 
กินไหมกินดิ
เอาวะ
ไอ้สดกับเขาอ่ะ
เอาไว้ล่ะเอาหน่วยนี่ก็ได้ เอาวะ
บอบอเอา
เอาหน่วยไม่ก็ได้ เนี่ยอย่าเอาลูกโน้น
ไปแล้วเปิดเจ้าของบ้านมาไม่กินเหรอ
อืมเจ้าของมาบ้านมากก็ขอตื้มเลยแล้วเนาะ เจ้าของบ้านมาก็ขอเพิ่มตัว เราจะกินลูกเดียวทำไม
เจ้าของบ้านมาจริง
มาก็ขอเพิ่ม อันนี้บ้านนอกพวกผมรู้จักกันหมด ม่วง ก็เลยก็เลยทำได้ครับ ที่จริงถ้าแจกกว่านี้ผมจะเอาลงไป นี่มันยังไม่แจกเท่าไหร่แต่นี่ก็อร่อยครับ แต่ก็ไม่แน่จะอาจจะถือไปกินด้วย ลูกใหญ่ครับประมาณครึ่งกิโลกว่าเหมือนกัน ไม่ใช่มะม่วงเปรี้ยว ดูลูกใหญ่ไม่ใหญ่ ฝ่ามือผมมีมิดเลย แต่ผมก็จะกินหมดอยู่ดี เฮ้ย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 
โอ้ย กินข้าวต้นเลย
ร่องลูกนี้ ครึ่งกิโลกว่าครับ ถ้ากินหมดก็คือครึ่งกิโลกว่าเยอะ
เจ้าของบ้านอยู่เลย
อืม
เขาเปิดบ้านทำไม
มาขอเพิ่ม อืม ไม่เหมือนทางปราจีนนะทางนี้กินของกันได้หมดนะ <laughs> มาเข้ากล้องเลยฮะ
หนูยังไม่ได้ติดตามเด้ หนูยังไม่ได้ติดตามเด้
บอกทำไมไม่กดติดตาม
มีคน เดี๋ยวมีคนดูเยอะไหมอะ
เยอะอยู่
เยอะอยู่ เยอะอยู่ที่แปลว่าไม่เยอะอะนะ
วันวันห้าหมื่นกว่าคน แต่มันหลายคลิป เฮ้ยระวังมันขาดนะของนะ
ดึงดึงเลยได้ไหม
<laughs> อย่าดึง จะกินคาต้นอยู่เนี่ย
เหมือนเขาทำกันอะนะ
อืม คนดูชั่วโมงละพันกว่าคน
โอ้ยอายอุ้ยไม่บอกหนูตั้งแต่แรกอายคนเขาไปแล้ว
อืมตายทำไม อะไรอุ้ยแมงจีสิง
กินได้เหรอ
ได้
ไปดิเข้ากล้องเลย
ไม่เอา ไม่เอา
เนี่ยผมจะไม่ตัดออกจากครัวจะกลับมา ให้เจ้าของบ้านกลับมาเห็นแล้วช้ำใจ
ไม่ไปไหน
นี่เดี๋ยวจะพอแล้ว จะเหลือไว้อย่างนี้แหละ ให้เจ้าของบ้านมามาเจอ ทีนี้ลุกไม่ไหวพี่น้อง ลุกไม่ไหว ไม่ไหว กินเยอะ เป็นห่วงท้อง ดูดูนะครับ เนี่ย ผมจะเหลือคาต้นไว้อย่างนี้ ดูมะม่วงต้นนี้ อร่อยมาก เป็นมะม่วง มันประมาณนั้น อร่อยอร่อย เจ้า พอแล้วครับ